นี่นะคะ
แต่งบ้านนี้ สวัสดีนะคะดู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 ข้าวจี่นะคะ
นี่ข้าวจี่นะคะข้าวจี่หนูนานะคะ เอามาให้กินนะคะมากินข้าวจี่ด้วยกันเด้อค่ะมาค่ะนี่ค่ะ
พี่นวัดไม่ลงมาสักทีเราก็จะดูข้าวจี่ก่อนเลย
เป็นข้าวจี่นะคะ
นะคะ
แล้วก็ค่ะ
นี่นะคะ
ข้าวจี่อะไรนะ ข้างในมีแจ่วบองนะคะ
หืม
อืมข้าวจี่นะคะ
โอ้ข้าวจี่ห่อแจ่วบองบ่
จ้ะห่อแจ่วบองข้างในนะคะ
อ้าว
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินมากเลยนะคะมาค่ะมาค่ะ
นี่นะคะก็
มากินข้าวจี่ด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะโอ้
คลิปนี้นะคะ อร่อยเต็มท้องแน่ๆเลยนะคะ
อ้าว ฉันอยู่นี่มานาน
อืมใหญ่มากเลยนะคะยัดไส้นะคะ
แม่ถินเพิ่งมาทำไมได้รับสิทธิ์นั้นทันที
<laughs>
โอ้โห
นี่นะคะ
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 ข้าวจี่ห่อ
ห่อ
ห่อพริกพริกบอง
แจ่วบองค่ะ
ห่อเจียวบอง
เราเรียกว่าแจ่วบองนะคะ ข้างในนะคะ
มีหน้ามีหน้าเราถึงได้กิน
นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะ
ได้กินหอมหอมนะคะ ได้กินหอมหอมนะคะ
โอ้กินหมดนี้นะคะ หลายคนนะคะ
ได้กินหอมหอมนะคะเนี่ยค่ะ
อิ่มกันทั่วหน้าเลยนะคะ เพราะว่าใหญ่มากเลยนะคะข้าวจีค่ะ
โอ้โห อันนี้มันกินคนเดียวไม่หมดืนะคะนี่
อ มกินคนเดียวคงจะไม่หมดนะคะ เพราะว่าค่ะ
อ่า
ใหญ่มากเลยนะคะเต็ม
อ่ายายช่วยยายช่วยมากินข้าวจี
<laughs> มาค่ะมาค่ะ มาเต็มจานเลยนะคะ
มาเด้ออยากกินข้าวจีใหญ่นี้ต้องมาตรงนี้นะคะนี่ค่ะ
มาค่ะ มากินข้าวจี่ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ
ข้าวจีใหญ่
น่าอร่อยมากเลยนะคะ มากินตอนร้อนๆนะคะ
นี่นะคะ
อืม ถ้ามันเย็นแล้วมันก็จะแข็งๆนะคะ
ฮะ
ติดฟันนะคะแต่ตอนนี้นะคะ
นี่นะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะมากินด้วยกัน
โอ้ตั้งอยู่นี่ งามบ่
นี่
งามเนาะพี่เนาะ
ใช่สวยสวย
งามนะ
สวดจานพอดีเลย
สวยโอ้ยพอดีเลยเนี่ยนะคะ
เต็มจานพอดีเลย
เอามากินมันสิเย็นก้อนบาดนี้
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะข้าวจี่ใหญ่นะคะ
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวจี่นำกันเด้อค่ะเด้ อ ข้าวจี่บ้านเฮานะคะ หนูนาเป็นคนจีนะคะหม่องแจ่วบอง แจ่วบอง
อย่าใส่เห็นใส่บ่ละเห็นใส่อยู่ว่าติ
ยัดใส่ เห็นใส่อยู่เด้อค่ะเด้อนี่ใส่แจ่วบอง
ใส่เจียวบองโอ้ยนึกว่าใส่ข้นเนาะ
มากินนำกันเด้อ
อืม
ใส่แจ่วบอง
บอก
เห็นใส่เลยว่าติเนาะ
ข้างใน
ใส่เลย
มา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 ค่ะ มากินนำกัน
ข่อยจะสิพิงเสาก็เด้อ
อืม
ปาดคืองามแท้
กินหลายคนก็บ่เบิดเด้อนี่ เอ้า กล้องเจ้างามงาม
หนูนา
จ้ะ
เนาะ
เราต้องมาเดาว่ารถคันนี้เป็นรถใคร
ใส ใสคุณอนุวัฒน์แน่ๆบ่
จ้ะ
อ่าเพราะว่ารถ
นี่นะคะ
พี่นวัดพี่นวัดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
อนุวัฒน์ ไม่
ลงท้ายด้วยห้าหนึ่ง
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่นี่สีกกอกนะ
มันบ่แม่นจ้ะ
เอ้า
คะ
โอรสอีแตนโอ้
ก็จะเป็น
มาค่ะมา
สวัสดี
รถ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมา มีแต่บักบกค่ะ
ของจิ๋วของกินก็มีแต่ปั้นข้าวจีแหละค่ะ
พ่อมาได้อค่ะมีบักบุก จ้ะ
อืมค่ะ
มา
มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวจี่ด้วยกันนะคะ
มานะคะมานะคะ
ใหญ่มากเลยนะคะ
มีแต่หมากกระบอกมีแต่หน่อไม้มีแต่กล้วยนะคะ
ข้างในนะคะมีนะคะแจ่วบองนะคะ ใส่ข้างในนะคะ
คะ
ร้านผ้า
น่ากินมากเลยนะคะ มาค่ะมาค่ะ
ร้านผ้าร้านเสื้อผ้าจ้า
มากินข้าวจี่ด้วยกันนะคะ ข้าวจี่น่ากินมากเลยนะคะ
นั่นเด้
อืม เป็นตาแซ่บ
เด้
เป็นตาแซ่บมากินนำกันเด้อค่ะ
หาผ้าคามบ่ ผ้า
หนูนาเป็นคนจีเด้อค่ะ
ลายคามบ่
เป็นคนปิ้งให้กิน แล้วก็ใส่ค่ะแจ่วบองเข้าข้างในเด้อค่ะ
นั่นเด้ ก็ลงมาสิล่ะ
เด้อ กินแล้วก็แซ่บเด้อ มันมีแจ่วบองข้างใน
จะไปหาเสือหาผาแล้วบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ มา ๆ ๆ มากินนำกัน มากินนำกันเร็ว ๆ ค่ะ
เอาเสือหาผ่ากับมาเด้อ
สุกแล้วนะคะข้าวจี
<chuckles>
นี่ค่ะ
สุกแล้วค่ะมากินเร็วๆเร็วๆเข้านะคะ
เอฟซีก็จะมาหาป้าคำใสนะคะ
เดี๋ยวมันจะ <chuckles> เดี๋ยวมันสิบ่ร้อน มันสิบ่แซ่บเด้อค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มันสิติดฟัน
มาเด้อมันเย็นก่อนมันสิบ่แซ่บ
เจ้ากับบังข่อยข่อยก็เห็นแต่คน
อืม
ด้านนี้กะ
เจ้าเนาะ
กินตอนนี้ล่ะ
ด้านนี้ก็ไหม้จักหน่อย
ไหม้จักหน่อย
สวัสดีค่ะ
แล่นไปถ่าย
ไหม้จัก
ทั้งสิบ
คลิป
หน่อยค่ะ
ท่านนะคะ
ข้าวจี่ยูทูบเบอร์
ตลาดน้อยนี่ล่ะ
ด้านนี้ก็งามค่ะเอามากินค่ะ
อืมด้านนี้ก็งามงาม เป็นเป็นแจ่วบองข้างในเด้อค่ะเด้อ
มากินข้าวจี่กันค่ะ
โทษเด้อ
อุ้ยสิบท่านแล้วนะแบ่งกันให้เท่าเท่ากันนะหนูนะ
มากินนำกัน อา มา
บ่
มาตั้งสิบท่านแล้วเด้อสิ
กินนำกันเด้อค่ะ
โอเค
พ่อกินกันบ่นี่
โอเค มาพี่ยันนี่มา
อ้าว
ค่ะมา
มาเด้อ มาเด้อกิน
มันสิเย็นก่อน
ๆๆ ๆๆๆ
ข้าวจี่แล้วค่ะเด้อกินข้าวจี่
มากินนำกัน มากินนำกัน
กินข้าวจี่
นี่เอาหมุนบาทนี่
ลองชิมดูสิคะ
มา ๆ ๆ มาชิมมาชิมมาชิม
มันสิเย็นก่อนเด้
ข้าวจี่อีหยังนี่กำลังหิวพอดีเลย
ไผสิได้กินก่อนนี่ อ่า มาเบิ่งแม่ดากินก่อน
ไปเฮ็ดงานเมื่อยๆมานี่กำลังหิวพอดีอ่ะหนูนะแบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
ข้าวจี่ยัดไส้เจียวบองค่ะ
อืม
เอายังไงหยิบใครหยิบมันเลยบ่
ค่ะหยิบค่ะหยิบมันเลย
อ้าว ๆๆอ้าว
อ่าลอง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 เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันเย็น
โอ้ยสิมีแขวยำบ่เนาะบัดนี้เนาะ
มันเย็นแต่มันสิบ่แซ่บ
เอามาเบิ่ง มาเบิ่งไผสิกินก่อน อ้าว ผู้จี่กินก่อน
อืม
นี่ค่ะเอฟ
นี่เด้อ
ซี
ผู้จี่เด้อค่ะ
ยัดไส้ด้วยแจ่วบองนะคะนี่
นี่เด้อ นี่ค่ะแม่ดาก็สิกิน
อืม
อืม
ยัง
แล้วนี่
ยัง
เบิ่ง
อ่ะอ่ะ
ทำยังทำไม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ้ำเลย
เสร็จนะคะ
ให้ เอฟ ซี กินก่อน
เอาเอาเอานี่
อืมเอาแม่ดากิน
เอา
นะคะ
อ้ำ
ยัดใส่
กินก่อน
เบิ่งนะ
แจ่วบอง
อ้ำเบิ่งนู้สิมีแขว
เอา
ยัดใส่แ
ยำบ่เนาะ
โอ้ยคนน่ะคนน่ะ
จ่วบองอ้าว เป็นตาแซ่บ
โอ้ยคนน่ะ
เอ้า กินข้าวมาแล้วก็สิกินเด้อค่ะเด้อ มันเป็นตาแซ่บ
โอ้ยคนน่ะ
ค่
มันหอมแจ่วบอ
มา
ะ
ง
มามามา
เอาเอาเอา
มาเด้อค่ะ
เรียนนี่
มากินนำกัน มากินนำกันนี่
กินน้ำกัน
ป้าดา
หึ
กินหลายคนก็สิบ่เบิดเดะนี่
กินได้เหรอ
ก็ค่อยๆ
โอ้
คนไม่มีฟันค่ะ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตาดิโตน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ตาดิตนป้าดาอยากกินฟันเขาจี
ค่ะก็สิเจ็บเหงือกเนี่ยจักหน่อยค่ะ
ค่ะ